สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมและหวยมาเลจากแม่น้องชมพู่นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณแม่น้องชมพู่ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันนะคะ และถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้าที่ ไอ ดี ไลน์ของแม่น้องชมพู่นะคะ ดี แอล ศูนย์ห้าศูนย์เก้า พี เอส เอ ค่ะ ดี แอล ศูนย์ห้าศูนย์เก้า พี เอส เอ นะคะ หรือว่าไปติดตามเพจแม่น้องชมพู่ เก้าเก้า ได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านตลอดชีพค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในห้อง วี ไอ พี ก็มีแนวทางวางให้ทุกหุ้นทุกหวย ไม่ว่าจะหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไทยเย็นไต้หวัน ฮานอยสตาร์ ลาวสตาร์ ลาว เอช ดี นะคะ ไปจนถึงฮานอยมัดรวม ลาวพัฒนา และหวยรัฐบาลไทยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยมาเลนะคะ งวดวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ หวยมาเลให้วิ่งรูด เก้า และ ห้า ฟัน ห้า เจาะ สอง ตัว ห้าเก้า ห้าหก ห้าแปด ห้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสอง เบิ้ล เก้าเก้า ห้าห้า เจาะ สาม ตัว หนึ่งหกเจ็ด และ เจ็ดห้าแปด ค่ะ แนวทางหวยมาเลนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ และตัวนี้นะคะก็เป็นแนวทางหวยฮานอยมัดรวมค่ะ งวดวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ให้วิ่งรูด แปด และ เจ็ด ฟัน แปด เจาะ สอง ตัว เจ็ดแปด แปดห้า แปดสาม สี่สาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดหก ศูนย์หก ตัวระวัง ศูนย์ เลขเบิ้ล แปดแปด เจ็ดเจ็ด เจาะ สาม ตัว เจ็ดแปดเก้า เจ็ดสี่เก้า ค่ะ แนวทางหวยจากแม่น้องชมพู่นะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะคะ ถ้าหากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเจมมี่เอในการจัดทำคลิปใหม่ๆดีๆ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ